มันดมกลิ่นนะ มันดมกลิ่นแล้วมันจะรู้ว่า
พี่จุ๋มเลี้ยงแล้วยัง
แล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก น่ารักนะเลี้ยงหญ้าให้เขาหรือยัง
เลี้ยงแล้วพี่
น่ารักเนาะ โอ้ดูหน้าตาเขาดิดู จริงๆเลย อ้าวเขามาแล้วเขามาเขามองใหญ่แล้ว อ้าวเขามองใหญ่เลย อ้าวเขามองใหญ่เลย
นี่ลูกแกะ ลูกแกะจ๋า มาแล้วนี่
<laughs> เออ
เหมือนโดนอันนั้นเลย
กินได้เรื่อยๆเลยนะครับฮะ
กัดคงไม่กัด
ฮะ
แต่ว่ามันตอนมันกิน
อุ้ยมันอิ่มแล้วตัวนี้
น่ารักจริงๆเอากินได้ไหมเธอเข้าปากหน่อยเอาเข้าปากยังเอาให้เข้าปากเอาให้เข้าปากอึ๊บอึ๊บอีกตัวหนึ่งมาช่วย เข้าปากก่อนเร็วเร็วเร็วเอาอ้าปากสิเธอ เธอเอาปากสิอ้าปาก เอาหมูจับให้เขาดีๆหน่อย เออเอาเธอเอา มีกระชาก
แรงเยอะนะ
เออเขากระชาก เอาเธอ อ้าปากสิครับ แล้วนี้จะได้กินเหรออ้าปาก อ้าปากไม่ค่อยอ้ากันเลยเนี่ยพวกเนี้ย
นี่ไงฮะตัวนี้อ้า
ไหนคนไหนอ้าปาก
ตัวใหญ่เนี่ย
เนี่ยคุณอ้าปากอ้าปากงี้ได้กินเห็นไหม เก่งเก่งเก่ง
แม่
แบ่งกัน แบ่งกัน
โอ้ยมีลูกแกะ
แม่ค่ะแม่
ใช่ตรงนั้นมีลูกแกะ จุ่มเหมือนกันนี่ จะไม่ให้ลูกแกะอีก ให้ลูกแกะทำไม
พอมาเจออย่างนี้ก็เอา เราก็จัดบรรยากาศ
คนไทยก็ไม่เคยเลี้ยงแกะ
จัดบรรยากาศให้เป็นแบบ เหมือนทางนิวซีแลนด์ทางออสเตรเลีย
ขนเขายาวนี่ ขนยาวรุงรังเลย
เริ่มร่วงแล้ว เพราะมันร้อนมันต้องสลับ แต่เดือนหน้าก็อีกเดือนกว่าๆก็หนาวแล้ว
หนาวชอบ
ที่นี่มันสูงเท่ากับทาง
โคราชเหรอฮะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอฮะ
ความกดอากาศมันจะเท่ากับทางปลูกเห็ดหอมได้ ผมมาช่วงแรกเนี่ย
เทียบไงว่าเป็นเชียงใหม่ที่ใกล้ที่สุด
คือความกดอากาศเนี่ยมันวัดได้แต่ความกดอากาศมันสูงขนาดเห็ดหอมเนี่ยเพชรเพาะที่นี่ได้ เห็ดหอมมันเพาะแถวลำปางกับเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับผม
และที่นี่ก็เพาะได้ผมตอนนั้นรู้จักคนที่เขาเพาะเห็ดหอมขายเนี่ยเขามาเพาะที่นี่เขาบอกว่าไม่ต้องไปถึงที่นู่นเลย
อืม อ๋อฮะ
เป็นอาจารย์อะไรนู่นเดี๋ยวนี้ย้ายแต่ก่อนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยหลังเขาเนี่ย
หมายถึงว่าความกดอากาศของโซนนี้ฮะมันเป็นเหมือนกับ
ความกดอากาศ คืออากาศ
ทางเชียงใหม่ไอ้ทางเหนือใช่ไหมฮะ
ความ กดอากาศ
ความกดอากาศฮะ
เขาบอกว่าไม่ใช่อากาศนะความกดอากาศคือแสดงว่าพื้นที่ความกดอากาศเนี่ยมันเท่ากัน
ความกดของอากาศ ระดับเท่ากันอืม
ไอ้ความชื้นความอะไรบางทีบางแห่งมันข้างล่างก็เหมือนกัน
ครับผม
แต่ความกดอากาศเนี่ยมันทำให้เห็ดหอมมันงอกมัน
อื ม
เพาะแล้วมันดีได้ผลดีดอกจะตูมไหมตอนเราไปตลาดวรรสจะมีเห็ดหอมไหม
อ๋อ ครับผม
เยอะนั่นแหละที่นี่ก็มีเพาะได้
อ๋ออืม
ยุคแรกเนี่ยคนมาบุกเพื่อทำเกษตรกรรม